สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำหอมจากแบรนด์ ซี เค นะครับหรือว่า Calvin Klein นะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับก็เปิดตัวมานานแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ได้รับความนิยมอยู่ในยุคหนึ่งนะครับ แล้วก็มีขายมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย ก็เริ่มจะค่อนข้างหาได้น้อยแล้วนะครับ คือถ้าไปตามห้างเนี่ยบางทีบางห้างอาจจะมีวางขายอยู่ด้วยนะครับ แต่บางห้างก็อาจจะไม่ได้ขายแล้วนะ ก็น้ำหอมตัวนี้นะครับ ชื่อกลิ่นว่า Euphoria นะครับ ตัวนี้นะครับแพ็กเกจนี่คือดู unique นะครับ แล้วก็ ดูก็รู้แหละว่าเป็น Euphoria นะครับ เป็นแพ็กเกจสีเงินนะครับ แล้วก็ข้างในเป็นขวดแก้วนะครับ เป็นอ่าเป็นเหมือนน้ำสีออกแนวม่วงๆนะ ตัวนี้เนี่ยทางแบรนด์เขาวางไว้ให้เป็นน้ำหอมของคุณผู้หญิงนะครับ แต่ด้วยลักษณะของเนื้อกลิ่นเนี่ยเท่าที่ผมได้ทดลองและได้ใช้มาเนี่ย ผมรู้สึกว่าคุณผู้ชายก็ใช้ได้ครับ คือผมมองว่ามันเป็นน้ำหอมยูนิเซ็กซ์ก็แล้วกันนะครับ น้ำหอมตัวนี้เนี่ยนะครับก็เปิดตัวมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้า แล้วนะครับ ก็ สิบเจ็ด ปีนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในปี สองพันหก นะครับ ปีถัดมาเนี่ยเขาก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ รางวัล Fifi Award Fragrance of the Year Women's Lux ปี สองพันหก นะครับ ก็น้ำหอมตัวนี้นะครับ มี Perfumer เนี่ยถึง สาม คนเลยนะครับ ที่ช่วยกันคิดค้นนะครับ คนแรกนะครับคือคุณคาร์ลอสเบอร์เนม คนต่อมานะครับคือคุณโดมินิคโคปิยอง แล้วก็ คนสุดท้ายนะครับคือคุณลกดง ส่วนใน top note นะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดมาด้วยกลิ่นของโพแมงกราเนตนะครับ ก็คือกลิ่นของทับทิมเนาะเป็น fruity นะครับที่มีความ juicy แล้วก็จะมีความ sweet นะ แล้วก็มี persimmon นะครับ persimmon ก็คือกลิ่นของลูกพลับนะครับ แล้วก็มี green accord หรือว่า green note ส่วน middle note นะครับ ตัวนี้มี black orchid นะครับ คือ กล้วยไม้สีดำนะ แล้วก็มี lotus คือดอกบัวหลวง แล้วก็มี champaca ก็คือเป็นดอกจำปานะ คือดอกแบบจำปีจำปานะครับ เป็นดอกไม้แบบ มีความเป็นไทยๆหน่อยเนาะ ส่วน base note นะครับ ก็จะมี ไม้มะฮอกกานีนะครับ มี amber มี black violet นะครับ แล้วก็มีวิปครีม คือตอนแรกที่ไปดมที่เคาน์เตอร์ครับ ผมกลับรู้สึกว่าครั้งแรกเลยนะ ไม่ชอบ แล้วก็ กลิ่นมันบอกไม่ถูกว่าเป็นยังไงอ่ะ แต่คือพอได้ไปลองแบบหลายๆครั้งนะครับ ประมาณครั้งที่สองครั้งที่สามก็รู้สึกว่าเออมันก็หอมดีนะครับ แล้วก็ จะว่า unique ไหมมันก็ไม่ถึงกับ unique มากอะแต่คือมันเป็นกลิ่นที่จำได้ว่ามันคือกลิ่นของ Euphoria นะครับ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกคือ ในยุคปี สองพันห้า ยุคประมาณแบบสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะมันก็เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่า น่าจะ เป็นกลิ่นที่แบบหลายคนเนี่ยนิยมอ่ะนะ ตัวนี้เปิดมาเป็นกลิ่นของ fruity นะครับ คือเป็นกลิ่นของทับทิมนะ แต่ว่า ทับทิมในที่นี้เนี่ย อาจจะไม่ได้ดูฉ่ำสักเท่าไหร่นะครับ คือ ทับทิมเนี่ยเวลามันอยู่ในโน้ตของน้ำหอม มันจะเป็นผลไม้ที่จูซี่จะดูฉ่ำนะ แต่ตัวเนี้ย ก็ฉ่ำประมาณนึง แต่ว่ายังไม่ฉ่ำมากอะไรขนาดแบบ ในโน้ตของทับทิมในกลิ่นอื่นๆนะนะ กลิ่นเนี่ยช่วงแรกที่ฉีดมาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ดูโน้ตมาก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมกลับรู้สึกว่า มันเหมือนจะมีกลิ่นของ patchouli ที่มันตีขึ้นมาแต่ ในนี้มันไม่มี patchouli นะ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะได้กลิ่นของความเป็น floral นะครับ เป็นกลิ่นของ Black Orchid ก็คือเป็นกล้วยไม้อะนะ คือกล้วยไม้เนี่ยกลิ่นเนี่ยเขาจะค่อนข้าง unique นะครับ เป็นดอกไม้ที่กลิ่นมีความออกแนวแบบดูเป็นดอกไม้กลางคืนอ่ะ กลิ่นเขาจะดูอึมครึมดูเป็นกลิ่นที่มีความ dark dark หน่อย เป็นดอกไม้ที่ represent ถึงความเป็นกลางคืน ความ mysterious นะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นดอกไม้ที่มีความหวานในตัวนะ ซึ่งกลิ่นของออคิดเนี่ย ถ้าผม จำไม่ผิดนะ คือคิดว่าน่ามันจะเป็นกลิ่นออกแนวแบบกลิ่น synthetic กลิ่นที่สังเคราะห์ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นหวานๆครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมที่มีความหวานแต่เป็นหวานแบบไม่ใช่หวานกูมอง หรือหวานแบบ fruity อะไรขนาดนั้น เป็นหวานจากดอกไม้นะครับ แล้วก็มีกลิ่น amber มานะครับเบาๆ หลังจากนั้นเนี่ยพอทิ้งช่วงไปสักประมาณ ห้า นาทีประมาณนี้นะ ไม่นาน มันจะมีกลิ่นของความเป็น powdery กับความเป็น woody ตีขึ้นมาด้วยนะครับ จาก base note powdery เนี่ยคิดว่าน่ามาจากตัวดอก violet นะครับ ส่วน woody ก็คือแน่นอนครับมาจากไม้มะฮอกกานีนะ กลิ่นค่อนข้างออกไปทางกลางคืนนิดนึงครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบเป็นกลิ่นแบบหนักๆหรือดู dark อะไรมากมายด้วยนะ คืออันที่จริงเนี่ยถ้าถามถึงว่ากลางวันใช้ได้ไหมเนี่ย ตัวนี้ผมกลับรู้สึกว่าพอได้ครับแต่อาจจะต้องอยู่ในที่ร่มหรืออากาศเย็นๆหน่อยอย่างเงี้ยโอเค ถ้าออกแดดจัดๆเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์มึนนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยกลิ่นฟุ้งกระจายค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ และความหวานเองเนี่ยนอกจากจะมาจากตัวออคิดหรือตัว floral นะครับ ผมว่ามันน่าจะมาจากไอตัววิปครีมที่มันตีขึ้นมาด้วยหน่อยนึงนะ แต่มันก็ไม่ได้ดู creamy อะไรมากมายนะครับ เป็นกลิ่นที่ไม่ได้ดู feminine มากละกันนะครับ คืออย่างที่บอกไปในช่วงแรกคุณผู้ชายใช้ได้ออกแนวยูนิเซ็กซ์นิดนึง ถ้าคุณผู้ชายที่ชอบน้ำหอมแบบกลิ่น floral หรืออาอาจจะมีกลิ่นน้ำหอมที่มีความเป็น woody เนาะแต่มีความออกแนวแบบอมหวานเบาๆอย่างเงี้ย คือไม่ได้ดูเป็น masculine มากเกินไป ผมก็แนะนำตัวนี้นะ เพราะว่ามันก็หอมดีครับ เป็นกลิ่น floral woody ที่มีความหวานความอมแป้งเบาๆอ่ะ กลิ่นดอกบัวอะไรพวกนี้คือมันเป็นดอกไม้ที่ค่อนข้างเบาไงคือมันมันมาอยู่ในกลิ่นเนี้ย มันคงแบบถูกกลิ่นอื่นๆแบบที่มันหนักกว่ากลบเอาอะนะ ดอกจำปาหรือจำปาก้าเนี่ย ผมไม่ค่อยได้กลิ่นนะคือ เราจะรู้จักกับดอกจำปาดีเนาะโดยเฉพาะเราคนไทยเนี่ยมันมักจะเป็นดอกไม้ที่เรามักจะเอามาทำน้ำอบไทยหรือว่า น้ำหอมแบบไทยๆอ่ะแต่ว่าตัวเนี้ย ไม่ได้เป็นแบบกลิ่นแบบดอกจำปีจำปาแบบโบราณแบบน้ำอบไทยหรือน้ำหอมไทยอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะครับแทบจะไม่ได้กลิ่นเลยด้วยซ้ำคือถ้าไม่บอกว่ามีกลิ่นของจำปาก้าหรือดอกจำปาเนี่ยก็ไม่ได้รู้เลยนะว่าตัวนี้มีอยู่ เป็นกลิ่นที่ใส่แบบอากาศเย็นๆหน่อยนะครับเป็นกลิ่นที่ไม่ดูเด็กแล้วกันตัวนี้คืออาจจะต้องแบบ สักประมาณยี่สิบปลายๆอย่างเงี้ยสามสิบวัยทำงานอย่างเงี้ยนะครับ เป็นกลิ่นที่ character เนาะของคนที่ใช้กลิ่นเนี้ยจะออกแนวแบบ ดูน่าค้นหานะดูออกแนว mysterious เบาๆครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ติดทนนะครับคือผมลองฉีดดูอะอยู่ติดผิวได้ประมาณแบบ เจ็ดแปด ชั่วโมงเลยนะแล้วก็มันจะเป็นกลิ่นออกแนวแบบ อ่า powdery woody แล้วก็บวกกับความหวานหวานนะครับบนผิวผมนะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Eau de Parfum นะครับนะคือก็ปกตินะครับของ Eau de Parfum ก็ประมาณแปดชั่วโมงเนี่ยโอเคแล้ว อืมหอมดีครับนะตัวนี้เนี่ย พอมัน dry down ไปเนี่ยมันจะออกแนว feminine นิดนึงแล้วกันนะครับคือ ช่วงเปิดมาหรือช่วง middle note มันจะออกแนวแบบมีความ masculine มาเบาๆนะครับคิดว่าน่าจะมาจากไอ้ตัวมะฮอกกานีกลิ่นออกแนว woody ไม้ๆกับ amber ด้วยนะ ดมไปดมมาก็หอมดีนะครับคือไม่เหมือนกับครั้งแรกที่ไปดมที่เคาน์เตอร์อ่ะพอครั้งแรกดมที่เคาน์เตอร์รู้สึกว่ากลิ่นมัน เหมือนกลิ่นยายาไงไม่รู้กลิ่นออกแนวแบบเหมือนกลิ่นแบบ มีความแบบน้ำยาอุทัยหน่อยอุทัยทิพย์อะไรประมาณนี้ช่วงแรกๆที่ไปดมอ่ะครั้งแรกเลยในชีวิตอ่ะพอไปดมกลิ่นเนี้ยมันออกแนวแบบนั้นแต่พอ พักหลังๆไปดมหลายๆทีเนี่ย เออมันหอมดีเหมือนกันนะผมไม่รู้ว่าตัวนี้เนี่ย เอ่อเขาจะ discontinue หรือยังนะเพราะว่า ดูเหมือนกับว่า จะค่อยๆหายไปจากเคาน์เตอร์และแล้วก็ บางห้างอย่างเงี้ยครับคือไม่มีแล้วอ่ะนะคือไม่แน่ใจว่า เขาจะ discontinue เร็วๆนี้ไหมนะครับคือถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสยังไงเนี่ยก็แนะนำให้ไปลองกลิ่นกันได้ที่เคาน์เตอร์นะครับตามห้างพวกนี้ เซ็นทรัลเดอะมอลล์โรบินสันอะไรพวกนี้ครับพารากอนอะไรพวกนี้ก็มีอยู่นะ คือต้องแบบอาจจะต้องแบบ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือมันไม่ได้มีทุกห้างไงที่วางแบบกลิ่นนี้อยู่นะครับ ต้องต้องลองไปหาดมเอานะครับ ก็เป็นกลิ่นที่หอมดีครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ขอฝากนะครับ ร้านน้ำหอมของผมนะครับใน ไอ จี นะครับ น้ำหอมแท้น้ำหอมมือหนึ่งนะครับ ชื่อร้าน Perfumery หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับ ฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์ แล้วก็ถ้าสนใจก็ทักมาได้ใน ไอ จี เลยนะครับผม ส่วนน้ำหอมมือสองเนี่ยก็แอดไลน์ส่วนตัวผมมาถามได้เหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Open up like a wildflower. Closer up to pluck, you can't get enough. Burning up like a wildfire. Like the air you breathe, she's all you.
Free the fantasy. Euphoria. Calvin Klein.